Art Music and Dance by คุณนกช่องการเรียนรู้สำหรับวิชาศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์โดยคุณครูดวงรัตเอี่ยมประเสริฐคุณครูวิทยาฐานนะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดลำกระดานสำนักงานเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครพร้อมที่จะพบกับเด็กๆแล้วนะคะเด็กคราวนี้นะคะไอ้หงกมงรีเนี่ยเราก็สามารถสร้างอย่างอื่นได้อีกไม่ได้เป็นไม่ได้สร้างได้แค่โทนนะคะ เรามาดูนะคะว่าเขาสร้างอะไรได้อีกนี่ไงคะชิงเรานำชิงมาทำอะไรอ่าวงรีสองวงวงกลมวงรีวงรีวงร,วงร,วงรีซ้อนเรียงกันใช่ไหมคะเมื่อเราซ้อนเรียงกันปุ๊บอ่าวงกลมก็มา มีเส้นด้วยนะคะอ่ะเมื่อเราใส่สีและแสงเงาของวงเข้าไปจะกลายเป็นยังไงคะกลายเป็นแบบนี้แหละคะ่ะบางมุมเราไม่จำเป็นต้องใช้เส้นเข้มๆเ,เห็นไหมคะเราใช้เส้นอ่อนๆนะคะเส้นเบาๆเราก็จะเห็นมีความนูนขึ้นมานะคะนะคะนี่คือลักษณะของชิ่ง เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ให้จังหวะนะคะจังหวะที่ว่านั้นมีลักษณะการบรรเลงอย่างไรเรามาดูกันนะคะว่าจังหวะชิงเข้าบรรเลงอย่างไรว่างชิงว่างฉับหยุดชิงหยุดฉับหยุดชิงหยุด ฉับหยุดชิงหยุดฉับทำได้นะคะเด็กๆครูคิคดว่ามันคงไม่ยากในการที่เราจะทดลองทำนะคะเรามันก็จะไม่ยากในขณะที่เราทดลองฝึกลองดูนะคะ